คุณจะรู้สึกไงครับ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งตื่นขึ้นมา คุณไม่สามารถจะโอนเงินออกนอกบัญชีได้ แล้วก็ไม่สามารถจะมีคนโอนเงินเข้าบัญชีคุณได้นะครับ คุณมองเห็นตัวเลขในบัญชีนะ แต่คุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยนะครับ สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีหน้าที่ในการควบคุมดูแลประชากรของเขานะครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน ในการที่จะให้ธนาคารเนี่ยหยุดธุรกรรมทางการเงินในบัญชีของคุณทั้งหมดโดยอ้างว่าคุณอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัย หรือคุณอาจจะฟอกเงินอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาทำได้นะครับ เขาสามารถจะหยุดธุรกรรมของคุณได้ก็คือ freeze transaction ของคุณทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าสิทธิและอำนาจทางการเงินของคุณก็จะหายไปเลย คุณอาจจะมีเงินในบัญชี 10 ล้าน แต่คุณไม่สามารถใช้มันได้ ก็คือเหมือนกับคุณไม่มีเงินอยู่จริงนะครับ แต่สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับบล็อกเชนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้คุณมีสิทธิและอำนาจในเงินของคุณแบบ 100% นะครับ คุณสามารถจะโอนเงินแบบ peer to peer ได้โดยไม่ต้องผ่านศูนย์กลาง center ทั้งสิ้น นี่เป็นคอนเซปต์ที่สวยงามมาก แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีคอนเซปต์ที่เรียกว่า KYC นะครับ เราอาจจะได้ยินกันเยอะมากช่วงนี้ ก็คือทางภาครัฐ ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามากำกับดูแลมากขึ้น เขาต้องการที่จะรู้ข้อมูลนะครับ KYC ก็คือ Know Your Customer นะครับ หมายถึงว่ารู้ว่าลูกค้าเป็นใคร บ้านอยู่ไหน เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ โดย default แล้วเนี่ย exchange ต่างๆเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลพวกนี้อยู่แล้ว แต่ภาครัฐก็อยากจะรู้ข้อมูลพวกนี้ด้วย เพื่อจะได้รู้ว่าไอ้ transaction พวกนี้ใครเป็นคนโอน แล้วบ้านอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ภาครัฐจะได้เข้าไปกำกับดูแลนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เดือดร้อนนะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ปกตินี่เราถูก control อย่างนี้มานานละถูก control จากศูนย์กลางมานานละแต่สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะโลกกำลังจะไปสู่ decentralized แล้วคุณกระชากกลับมาเป็น centralized อีกนะครับตรงนี้มันอาจจะต้องมีการ calibrate แล้วก็ adjust กันพอสมควรนะครับระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ ว่าทิศทางของโลกเนี่ยกับการเงินเนี่ยมันควรจะไปทางไหน มันควรจะครึ่งๆไหมควรจะเป็นไฮบริดไหมรัฐตรวจสอบระดับไหนได้ เราควรจะมีอิสระระดับไหนได้นะหรือจะอาจจะเป็นอิสระ 100% ไหมอันนี้มันก็ต้องมาคุยกันนะครับต้องมีข้อตกลงร่วมกันแต่ท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าโลกเราควรจะเป็นเรื่องของ Decentralized 100% หรือมันควรจะแบบครึ่งๆก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของการพัฒนาทักษะทางการเงินนะครับเรามีคอร์ส Bootcamp ฟรีนะครับทักษะทางการเงิน 101 กับ Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับก็สามารถสนใจสมัครได้ทางลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมติดตามคอนเทนต์อย่างนี้ได้ทาง Creative Rich คิดสร้างเงินกับผมโยชินะครับ